ไฟนั่นเนาะ
ไป
ไฟสปอตไลท์ของ
เลือดเขาคิดว่ามันจะกลับไปทลายแต่เขาใจกันเขา
ช้างกำลังเบี่ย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 งหาเพราะว่าอาหารเริ่มไม่มีพออาหารไม่มีเขาจะคิดแล้วว่าจะต้องพาอาหารเขาเขาก็ค่อยๆอยู่ฝังตัวอยู่แฝงตัวอยู่ครับผมแต่ฝูงนี่จะมีการเคลื่อนที่ลักษณะแบบนี้ครับ ก็
มันรู้ที่ที่บ้านที่จำเนิดทางนี่เนาะมันเป็นสเกลหลังสามตัวจะคุมท้าย ไฟฉายไฟฉายซองมือ
อย่างเงี้ยเลขาเนี่ยคือพฤติกรรมเขาเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยถามว่าเอ่อกี่ชั่วโมงเขาถึงกลับ
มันโผล่มา
เช้าอะ
เช้า
เช้า
ครับเย็นถึงเช้าครับช้าง
ใช้เวลารอราคาสองพัน
เดี๋ยวต้องส่งคลิปให้
ตอนนี้อยู่ประมาณพันเจ็ดพันแปดแค่สองพันถึงกลับแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าคุณจะไม่ได้สักบาท
ตึงตึงมาหา
เรียบร้อย
ตุลาก็มีกายาวเข้ามา
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
งานเดียวก็มา
ตอน
ได้ได้รูปอยู่ครับท่านผู้ว่าวันนี้
เพิ่งมาถึงครับงานเดียวมาถึงอาทิตย์เมื่อกี้นะครับ
นั่นนี่เราบอกว่าถ้าถ้าคุณไม่เลิกเนี่ยอ่าบ้านพองหนีบนี่เละคุณจะเลือกว่าอยู่อย่างสงบสุขหรือจะอ้อย ตอนนี้ก็จะเลิกทั้งหมดนะ
ที่มีเครือข่ายเขาเรียกว่าสายข่าวระดับชุมชน
กลุ่มไลน์ของชาวบ้านด้วยก็เป็นกลุ่มเครือข่ายเฝ้าระวังช้าง
ครับท่านนายอำเภอก็เป็นอยู่ในกลุ่มไลน์เฝ้าระวังแจ้งเตือนท่านก็ทราบทุกเรื่องเหมือนกันโอ้โหครับ
ก็เห็นแล้วมีมีโมเดลในการแนะนำว่าทำอะไรนะกำแพงบ้างละ
ครับ
ขุดไอ้นี้บ้างละ
ครับ
นี่ผมก็มองว่าเอ๊ะแล้วทำตรงนี้แล้วเนี่ย มันต้องทำรอบเขาไหมถูกไหมฮะ
ครับ
ดูว่าเอ่อถ้าเขาจับจุดนั้นได้ไม่ลงปฏิบัติกันเป็นตรงตรง
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว